เมื่อโชคชะตาพาให้ สอง ทีมยักษ์ใหญ่ของพรีเมียร์ลีกอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ทั้งคู่ทำผลงานในลีกสุดจะย่ำแย่ ต้องโคจรมาเจอกันในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูโรป้าลีก พร้อมกับพ่วงด้วยตั๋วที่จะไปเล่นรายการยุโรปอย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้า ก่อนจะไปฟังกันรบกวนพวกพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ จากผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมาของทั้งคู่สามารถปิดจ็อบส์คว้าชัยด้วยสกอร์รวมสองนัดที่เป็นต่อทำให้พวกเขาเข้าชิงถ้วยรายการยุโรปอย่างยูโรป้าลีกได้สำเร็จในฝั่งของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอกย้ำพร้อมกับฝังแค้นให้กับบิลเบาถล่มแหลกไปสี่ประตูต่อหนึ่งรวมทั้งสองนัดแมนยูชนะขาดลอยไปเจ็ดประตูต่อหนึ่งซึ่งผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในรายการนี้มันช่างสวนทางกันกับพรีเมียร์ลีกซะเหลือเกินการที่แมนยูจะชนะได้ในแต่ละนัดในพรีเมียร์ลีกนั้นมันช่างยากเย็นและก็แพ้เป็นว่าเล่นระบบการเล่นหรือตัวนักเตะก็ดูรวนๆเครื่องช็อตกันไปดื้อๆเล่นกัน สามสี่ จังหวะก็พากันเสียบอลจนตอนนี้แมนยูรั้งอันดับท้ายตารางอยู่อันดับสิบห้ามีอยู่สามสิบเก้าแต้มแข่งไปแล้วสามสิบห้านัดชนะสิบเสมอเก้าแพ้ไปสิบหกเกม ต่างจากคู่แข่งคนสำคัญอย่างลิเวอร์พูลที่ตอนนี้การันตีแชมป์พรีเมียร์ลีกไปเรียบร้อยด้วยแปดสิบสองแต้มห่างอันดับสองถึงสิบห้าแต้มกับอีกสามนัดที่เหลือ มันช่างบ้าไปแล้วจริงๆกับทีมยักษ์ใหญ่อย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับผลงานห่วยๆแบบนี้แต่พอมาในแมตช์รายการบอลยุโรปอย่างยูโรปาลีกเหมือนหน้ามือเป็นหลังทรีนยังกับคนละทีมเลยก็ว่าได้ กับผลงานที่ไม่แพ้ใครเลยตลอดเส้นทางจนถึงรอบชิงชนะเลิศชนะไปเก้าเสมอห้าโดยเฉพาะรอบตัดเชือกถือเป็นผลงานชิ้นโบแดงเลยก็ว่าได้เพราะสามารถเอาชนะทีมแกร่งจากสเปนอย่างแอตเลติกบิลเบาแบบไปกลับแถมสกอร์รวมยังขาดลอยถึง เจ็ดหนึ่ง และนี่คือการเข้าชิงถ้วยยูโรปาลีกคนที่สามสำหรับแมนยูอีกด้วยซึ่งสองครั้งก่อนหน้านี้สมหวังและผิดหวังอย่างละหนึ่งครั้งได้แชมป์ในปี สองพันสิบหกถึงสิบเจ็ด และเป็นรองแชมป์ในซีซั่น สองพันยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด ส่วนในฝั่งของท็อตแนมฮอสเปอร์ย้ำชัยบุกไปชนะโบโดกลิมไปสองประตูต่อศูนย์รวมสองนัดชนะไปห้าประตูต่อหนึ่งนี่ก็เป็นอีกทีมชื่อดังในพรีเมียร์ลีกที่ผลงานในลีกนั้นย่ำแย่แข่งไปสามสิบห้านัดชนะสิบเอ็ดเสมอห้าแพ้ไปถึงสิบเก้าเกมรั้งอันดับสิบหกของตารางคะแนนสถานการณ์ของสเปอร์ก็พอๆกับทางแมนยู คือแพ้บ่อยจนเกินไปแต่ทางสเปอร์เนี่ยเจอปัญหานักเตะบาดเจ็บที่รุมเร้าในฤดูกาลนี้ตัวหลักพากันเข้าโรงพยาบาลเป็นว่าเล่น บวกกับระบบการเล่นของอังเก้ที่เน้นบุกแหลกจนหลังๆเนี่ยกลายเป็นแจกโชคซะส่วนใหญ่ แต่กับในศึกยูโรป้าลีกนั้นสเปอร์ดันทำผลงานได้ดีจนทะลุมาถึงรอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ มาลุ้นกันว่ากุนซือแอนจ์ ปอสเปโตกูจะพาถ้วยแชมป์มาสู่สโมสรที่ห่างหายไปจากความสำเร็จนานถึงสิบเจ็ดปีได้หรือไม่เพราะแชมป์ล่าสุดของพวกเขาคือลีกคัพในฤดูกาล สองพันเจ็ดถึงสองพันแปด แต่ที่แน่ๆหลังค่ำคืนการชิงชัยหาแชมป์ยูโรป้านี้ จะมีผู้เดียวเท่านั้นที่จะชูถ้วยแชมป์พร้อมกับแนบตั๋วยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าไปครอง ส่วนอีกทีมนอกจากจะอดแชมป์แล้ว ในฤดูกาลหน้าจะไม่มีชื่อทีมนั้นในฟุตบอลสโมสรยุโรปสักรายการเดียวอีกด้วย ก่อนจากกันไปถ้าผู้พี่ๆท่านใดยังไม่ได้กดติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ สักคนละทีสองทีนะ